วันนี้เราสามารถตัดสินได้เลยว่าผู้นำตลาดรถ อี วี ในไทยตอนนี้ก็คือ บี วาย ดี ด้วยศักยภาพรอบด้านในการทำธุรกิจของรถในภาพรวมของเขา และหากวัดจากจำนวนยอดขายแล้วแล้วก็ อันดับที่สองจะต้องเป็น neta แน่นอน เนื่องจากพวกเขาสามารถขาย neta V ได้หลักพันคันต่อเดือนแล้วครับ ถ้าดูจากสถานะของบริษัทแม่บอกเลยว่า neta แพ้ บี วาย ดี ทุกประตูทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความเชี่ยวชาญในการพัฒนา ความเชี่ยวชาญในการผลิตทั้งหมด ตั้งแต่ซัพพลายเออร์ต้นน้ำไปจนถึงกระบวนการผลิตขั้นสุดท้าย แต่ที่มันสำเร็จในไทยได้เพราะว่าการมาของ neta V ที่วางตัวแปลกไม่ซ้ำใคร คือตัวรถราคา อี วี ถูกมากแค่ ห้าแสน บาท แต่มีมิติตัวถังภายนอกในระดับรถญี่ปุ่น หกแสน บาท และคิดว่าอนาคตคงจะไม่มีรถลักษณะนี้จำหน่ายในไทยแน่ๆ แม้กระทั่งค่ายรถจีนด้วยกันเองก็เหอะ ถ้าทำรถราคาถูก ความยาวตัวถังมันต้องสั้นกว่านี้เยอะมากอยู่แล้ว ให้นึกถึงฟีล Honda Brio ประมาณนั้น คนไทยไม่น่าจะชอบแน่นอน และรุ่นที่ neta คาดหวังสูงในไทยว่าจะปัง พร้อมเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ เอส ยู วี ที่ชื่อว่า neta X ซึ่งชื่อเดิมก็คือ neta U แต่มีการปรับโฉมหน้าตาใหม่ เราฟันธงเลยว่าหน้าตาใหม่นั้นคนไทยชอบมากกว่าตัวเดิมเยอะ เพราะ neta X เปลี่ยนด้านหน้าใหม่ พยายามขยายความยาวด้านหน้าออกไป ทำให้ตัวรถยาวขึ้นสปอร์ตขึ้น ความแตกต่างจาก neta U ก็คือการเปลี่ยนดีไซน์ไฟหน้าแบบ สอง ชั้น แยกชั้นไฟหลักและไฟหรี่ ทำให้ด้านหน้าดูพริ้วสปอร์ตขึ้นเยอะ ว่ากันว่ามีการเปลี่ยนดีไซน์ภายในห้องโดยสารด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่น่าคิดก็คือ กลยุทธ์ราคาของ neta X จะเป็นเช่นไร มันจะใช้จุดสำเร็จจาก neta V ในไทยด้วยหรือเปล่า อันที่จริงแล้ว ถ้าเราไปดูราคา neta V ที่จีน ก็ถือว่าเป็นรถราคาที่ถูกมาก แน่นอนว่าถูกกว่า บี วาย ดี Dolphin อย่างมาก ทำให้การตั้งราคาในไทยเลยดูไม่แพงตามไปด้วย ถ้าให้พูดตรงๆก็คือ ดูเหมือนว่า neta V จะพยายามจับกลุ่มตลาดอีกระดับหนึ่ง ระดับที่ต่ำกว่า Dolphin เสียด้วยซ้ำ อืม ก็ถือว่าราคาสมเหตุสมผลเนาะ สำหรับ neta X หรือชื่อเดิมนั้น neta U มันจะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่กว่า บี วาย ดี แอตโต้ สาม ทั้งภายนอก และภายในบอกเลยว่ากว้างกว่า Atto สาม มาก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน หยวน จบที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน หยวน เมื่อเทียบกับ บี วาย ดี แอตโต้ สาม ที่จีนจะมีราคาระหว่าง หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อย หยวน จนถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน หยวน สรุป กลยุทธ์การตั้งราคาของ neta U รวมไปถึง neta X ในอนาคต จะใช้กลยุทธ์ที่เกือบคล้ายกับ neta V ไทยและจีนก็คือ การตั้งราคาให้คุ้มค่าเกินราคาไปมาก ที่จริงคู่แข่งของ neta U มันจะควรไปแข่งกับ บี วาย ดี Song Plus ด้วยซ้ำ ทั้งในเรื่องขนาดตัวถังและสมรรถนะบางอย่าง แต่ว่า neta U เองกลับตั้งราคาถูกเท่ากับ เอส ยู วี รุ่นเล็กกว่าอย่าง Atto สาม และเท่าที่ดูเนี่ย neta U เองก็มีการใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ อย่างไรก็ตามกลยุทธ์การให้ของคุ้มราคาที่เกินราคาของ neta U ในจีนนั้น ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลมากนักในตลาดจีนเท่าไหร่ เพราะยอดขาย neta U อยู่ในระดับปานกลางประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน คันต่อเดือน ในขณะที่ บี วายดี Atto สาม มียอดขายที่จีนปาเข้าไป สองหมื่นสี่พัน คันต่อเดือน และ บี วายดี Song Plus ขายได้เกือบหมื่นคันต่อเดือน แต่สำหรับตลาดเมืองไทย กลยุทธ์รถใหญ่ราคาเท่ากับรถเล็กนั้น คิดว่ายังได้ผลดีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความคุ้มค่าของการซื้อโดยรวมที่คนไทยยังคิดมากไม่น้อย ถึงแม้ว่ารถราคา หนึ่ง ล้านบาทอัพจะแตกต่างจากกลุ่ม neta V ก็ตาม แต่ว่ามันเป็นตลาด อี วี ที่ลูกค้าเปิดกว้างมากในการตัดสินใจ และยังมีผู้เล่นในตลาดน้อยอยู่ โดยเฉพาะราคา หนึ่ง ล้านบาทต้นเนี่ยน้อยมาก สมมติติ้งต่างว่าราคา neta X โฉมเนี่ยโฉมใหม่ในไทยจะทาบทับระหว่าง บี วายดี Atto สาม และ จี เอ ซี Aion Y Plus แบบนี้คิดว่าทุกคนรับได้ไหมครับ คือราคาคงไม่ได้ถูกกว่า Atto สาม แน่ๆแหละ แต่ถ้าตั้งราคาให้มัน fighting เท่ากัน แต่ได้รถใหญ่กว่าฟังก์ชันดีกว่า แบบนี้โอไหมครับ เชื่อลึกๆเลยว่ากรณีนี้ต้องใช้ในไทยแน่นอน แต่ยอดจะปังอย่างที่หวังหรือเปล่าต้องลุ้น เอาละไหนๆก็มากันขนาดนี้แล้ว เรามาย้อนดูสเปคของ neta U รุ่นก่อนปรับโฉม และคาดว่า neta X ก็น่าจะมีฟีเจอร์หรือฟังก์ชันที่คล้ายๆกัน แน่นอนว่าเหนือชั้นกว่า Atto สาม บ้างแน่นอน ข้อแรกเลย สเปคของ neta U คาดว่าจะต้องมีใน neta X ก็คือ ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่หลากหลายตามราคาจำหน่ายที่แท้จริง ตัวล่างสุดมีให้เลือก หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ไล่จนเป็นถึง สองร้อยหนึ่ง แรงม้า สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้าในรุ่นกลางๆ ตัวท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อ มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวให้กำลังรวมกัน สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า แต่ขณะที่ Atto สาม มีแต่สเปคมอเตอร์ไฟฟ้า สองร้อยสี่ แรงม้า ไม่มีสเปคระบบขับเคลื่อนที่หลากหลายเท่าไหร่นัก เป็นไปได้ว่าราคาตัวท็อปสุดของ neta U เอง แม้ว่าจะแพงกว่า Atto สาม แต่ก็ยังได้ระบบขับ สี่ และขุมพลังที่แรงกว่าอย่างเห็นได้ชัด สเปคเหนือชั้นไปอีกระดับครับ สอง ระยะทางวิ่งสูงสุดของ neta U มีให้เลือกระหว่าง สี่ร้อยถึงหกร้อยหกสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ส่วน บี วายดี Atto สาม มีให้เลือก สามร้อยสี่สิบห้า และ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที พี สรุปโดยไม่เวินเวอร์ ควรจะเอารุ่นล่างมาเป็น fighting ราคาต่ำ และรุ่นกลางตั้งราคาทับกับ Atto สาม ส่วนรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อคิดว่าค่อยเป็นก๊อกที่สองดีกว่า จะดีกว่าครับ